สวัสดีครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนทุกท่านนะฮะ ก็ขอต้อนรับนะฮะทุกท่านนะฮะเข้าสู่งานแถลงข่าวนะครับ แนะนำภาพยนตร์ประชาสัมพันธ์เพื่อการระดมทุนนะฮะโครงการสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะฮะรวมไปถึงการเปิดตัวนะฮะโครงการระดมทุนใหญ่ประจำปี 2560 มูลนิธินามรามาธิบดีด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะได้ทราบรายละเอียดต่างๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้เอกกี้ขอเรียนเชิญนะฮะศาสตราจารย์แพทย์นายแพทย์ปิยมิตรศรีธราคณบดีคณะแพทยศาสตร์นะครับโรงพยาบาลรามาธิบดี และก็ประธานคณะกรรมการบริหารมูลนิธิรามาธิบดีนะครับ สวัสดีครับ ปรบมือได้นะฮะตรงนี้ที่อยู่ตรงนี้นะฮะตรงนั้นก็ถ่ายภาพไป ตรงนี้เราก็อยู่ตรงนี้เราก็ปรบมือกันไปนะฮะสวัสดีครับเชิญได้ครับผม ก่อนอื่นนะฮะถามถึงนโยบายการดำเนินงานของคณะแพทยศาสตร์นะฮะโรงพยาบาลรามาธิบดีในปีนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีเนี่ยเรามีวิสัยทัศน์ที่จะเป็นคณะแพทยศาสตร์ชั้นนำในระดับสากล
ครับ
แล้วเรา เน้นที่การรักษาพยาบาลที่อยู่ในมาตรฐานเทียบเคียงกับสถาบันชั้นนำในต่างประเทศ
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจุดที่ เราให้การบริการประชาชน ในปีปีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราให้การบริการประชาชนถึง2 ล้านคน
อืม
ผู้ป่วยนอกเนี่ยนะฮะต่อปีแล้วก็ให้การรักษาพยาบาลผู้ป่วยในเนี่ยขณะนี้ประมาณ
ครับ
7-8 หมื่นคนต่อปี
ครับ
แล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ ก็คือในช่วงปลายปีเนี่ยเราจะเปิด โรงพยาบาลทั่วไป แห่งใหม่
อ่า
ชื่อว่าสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์
ครับบทบาทของสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์นี้มีบทบาทยังไงบ้าง
ครับสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์เนี่ยก็จะเป็นโรงพยาบาลทั่วไปขนาด 400 เตียง
ครับ
ที่ให้การบริการประชาชนทางด้านตะวันออกของกรุงเทพมหานครคืออยู่ที่อำเภอบางพลี
อืม
นะฮะประมาณกิโลเมตรที่ 18 ของบางนาตราด
ครับ
ซึ่ง ตัวสถาบันเนี่ยมีขนาดใหญ่ถึง 319 ไร่ นะฮะ
อืม
อันนี้ก็โรงพยาบาลเนี่ย คิดว่าจะเปิดให้การบริการเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่เดือนตุลาคม
ครับ อ่าฮะ
2560 โดยที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยาม ราชกุมารีเนี่ยจะทรงเสด็จเปิดเป็นทางการในวันที่ 28 ธันวาคมที่จะถึงนี้ครับ
ครับและตอนนี้การก่อสร้างนี่ไปกี่เปอร์เซ็นต์ยังไงบ้างฮะ
ก็เกิน 90% แล้วฮะก็จะเป็นอยู่ที่ระดับของการตกแต่งภายใน
ครับ
แล้วก็เอาเครื่องไม้เครื่องมือวัสดุทางการแพทย์เข้า เราก็คิดว่าคงจะเปิดได้ตาม กำหนดการต่างๆที่ได้เตรียมไว้การ
ครับ ประชาชนทั่วไปก็คือสามารถใช้บริการได้
ใช่ครับ นอกจากจะเป็นโรงพยาบาลทั่วไปที่ให้การบริการประชาชนเนี่ย ความสำคัญของสถาบันนี้คือเป็นแหล่งผลิตบุคลากรทางการแพทย์
ครับ
คือเราจะผลิตแพทยศาสตร์บัณฑิตเนี่ย210 คนต่อปี
ฮะ
ผลิตพยาบาลศาสตร์บัณฑิตเนี่ยอีก250 คนต่อปี
โอ้
ซึ่งแพทย์และพยาบาลเหล่านี้ก็จะออกไปรับใช้ประชาชนทั่วประเทศ
ครับ
ก็อันนี้ก็เป็นพันธกิจสำคัญของรามาธิบดีที่ผลิตบุคลากรออกไปรับใช้ ประชาชนทั่วประเทศ นอกจากแพทย์พยาบาลแล้วเนี่ยเรายังผลิตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาต่างๆ เช่นหมอผ่าตัด
อืม
หมอสูหมอ เด็กหรือว่าหมอหัวใจหมอปอดหมอไตอย่างเงี้ยออกไปบริการคนทั่วประเทศอีก400กว่าคนต่อปี
ครับ อ่าฮะ
อันนี้ก็เป็นในภารกิจของการผลิต บุคลากรทางการแพทย์
ครับ
นอกเหนือจากนี้เนี่ยเรายังทำหน้าที่สร้างองค์ความรู้ใหม่จากการวิจัย เพราะฉะนั้นตัวสถาบันการแพทย์เนี่ยจะมีตึกที่ให้การสนับสนุนทางด้านการวิจัยด้วย
ครับ
ก็จะเป็นการสร้างองค์ความรู้ใหม่ซึ่งไปช่วย ทางด้านการรักษาพยาบาลกับประชาชนทั่วประเทศ
ครับผมนะฮะซึ่งตอนนี้เราก็มีการระดมทุนกันนะฮะยังต้องการอีกมากน้อยแค่ไหนครับ
คือตัวสถาบันเนี่ย ทั้งโครงการเนี่ยใช้เงินขนาดนี้ประมาณ 15,000 ล้าน
ครับ
แต่เราก็ได้รับงบประมาณมาจากรัฐบาลส่วนหนึ่งเป็นงบต่อเนื่อง
ฮะ
ประมาณ 6,000 กว่าล้าน ก็ยังขาดอีก
ยังขาดอีกเป็นหมื่นล้านเนาะ
สัก 8,000 กว่าล้านที่เราระดมทุนมาตลอด 2-3 ปีนี้ก็ได้มาเกินครึ่งแล้ว
ครับ อ๋อแต่ยังก็ต้องการต่อเนาะ
แต่ก็ยัง ใช่ครับ
เราจึงมีการประชาสัมพันธ์ต่อเนื่อง นะครับอยากจะฝากอะไรถึงหลายๆคนที่ให้ความช่วยเหลือตรงนี้ครับ
อันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะฮะพี่น้องประชาชนที่ มีความศรัทธาแล้วก็ให้การบริจาคกับมูลนิธิรามาธิบดีมาโดยตลอด
ครับ
สโลแกนของมูลนิธิรามาธิบดีว่าคือให้ไม่สิ้นสุด
ฮะ
ซึ่งจริงๆเราก็ได้รับการให้อย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดแต่ว่าการบริการทางการแพทย์แล้วก็การพัฒนาทางด้าน การผลิตบุคลากรเนี่ย
ครับ
ก็มีไม่สิ้นสุดเช่นเดียวกัน
ถูกต้อง
เพราะเราก็ขยายการบริการออกไปซึ่งอันนี้ก็ยังต้องการการระดมทุนช่วยเหลือจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนเข้ามาช่วยเหลือ
เนาะ ไงทุกคนต้องช่วยเหลือกันนะฮะแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ต่อด้วยกันนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณนะฮะ คุณหมอนะครับปิยมิตรด้วยนะครับที่มาให้รายละเอียดโครงการตรงนี้นะครับขอบพระคุณครับ ปรบมือสิคะคุณ <laughs> อย่างเงียบนะฮะทุกท่านวันนี้ฉันเห็นฉันตึงเครียดดิฉันไม่เงียบนะฮะขอบคุณคุณหมอค่ะ ส่งคุณหมอตรงนี้นะฮะ <laughs> ส่งคุณหมอตอนนี้นะฮะเราไปชมดีกว่านะฮะสำหรับเป็นภาพยนตร์ประชาสัมพันธ์นะฮะโครงการสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ชุดใหม่ล่าสุดนะครับเรื่องกระปุกรอยยิ้มนะฮะมาให้ท่านได้ชมกันนะครับเชิญชมครับ
ผมยังจำภาพวันนั้นได้ดี ความรู้สึกตอนนั้นผมกลัวมากๆ แม่เคยบอกว่าเงินในกระปุกเล็กๆใบนี้ช่วยชีวิตคนได้
ช่วยแม่ผมด้วยนะครับ
ในที่สุด ผมก็ได้เห็นรอยยิ้มของแม่อีกครั้ง เพราะเงินบริจาคจากกระปุกออมสินของผู้ให้ทุกคน ทำให้ผมได้เป็นหมอและได้ช่วยชีวิตผู้ป่วยในวันนี้
มูลนิธิรามาธิบดีขอเชิญร่วมสร้างสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์เพื่อพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์และให้โอกาสผู้ป่วยอีกหลายชีวิตได้รับการรักษามูลนิธิรามาธิบดี 02 201 1111 คำว่าให้ไม่สิ้นสุด
นั่นคือภาพยนตร์ประชาสัมพันธ์นะฮะเรื่องกระปุกรอยยิ้มนะฮะภาพยนตร์ประชาสัมพันธ์เรื่องนี้มีที่มายังไงนะครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณพันธ์สิรีนะฮะคุณากรไพบูลย์สิรินะครับผู้จัดการมูลนิธิรามาธิบดีนะครับเชิญครับ คุณเบ้ยครับ เชิญครับคุณเบ้ยเชิญตรงนี้เลยสวัสดีครับคุณเบ้ยครับ พูดถึงนะฮะทุกท่านที่สนใจสามารถติดตามภาพยนตร์โฆษณาหรือประชาสัมพันธ์ชุดนี้ได้ที่ไหนยังไงบ้าง
ค่ะก็ได้ตามทีวีทุกช่องอะนะคะก่อนอื่นต้องเรียนว่าทั้งสื่อต่างๆค่ะช่วยเราเป็นอย่างดี
ครับ
วันนี้ก็มีสื่อที่กรุณามาเป็นอย่างจำนวนมากอะนะคะ
ครับ
แล้วก็ทางทุกช่องอะค่ะก็ช่วยกันออกทีวีให้
โอ้ยขอบคุณเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณไหมขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ทุกช่องเลยขอบคุณทุกช่องนะฮะมากันอีกนะมากันอีกเพราะว่า เราต้องช่วยกันนะเนาะ
ค่ะ
นะฮะอย่างช่วยเล่าถึงบทบาทของมูลนิธิรามาธิบดีในการเป็นศูนย์กลางในการรับบริจาคหน่อยครับ
ค่ะมูลนิธิรามาธิบดีนะคะ ก็ก่อตั้งมา 40 กว่าปีแล้วค่ะ เพื่อสนับสนุนคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี ช่วยตั้งแต่ผู้ป่วยยากไร้ ผู้ป่วยในการรักษานะคะ ช่วยในเรื่องของการศึกษาการสร้างบุคลากรทางการแพทย์ ช่วยเรื่องการวิจัยจะได้มียาใหม่ๆ หรือว่ารักษาโรคได้ดีขึ้น
ฮะ
แล้วก็ช่วยสร้างเสริมสุขภาพคนไทยค่ะ
ครับอย่างนี้ถ้าเกิดว่า ประชาชนหรือว่าใครหลายๆคนเนี่ยอยากจะร่วมช่วยเหลือกันเนี่ยช่วยเหลือทางไหนบ้างและช่วงบริจาคได้ทางไหนบ้าง
ค่ะก็สามารถ walk in มาบริจาคได้ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ มีจุดรับบริจาคหลายที่ค่ะ หรือจะสามารถโทรมาติดต่อหรือโอนเงินก็ได้ค่ะ ถ้าไม่สะดวกโทรมาค่ะ
อย่างนี้มีของที่ระลึกด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ หรือว่าสามารถมาช่วยอุดหนุนของที่ระลึกก็ได้ เพราะว่าทุกอย่างค่ะเงินคือเข้ามูลนิธิ 100% แล้วก็เงินนั้นนะคะ ก็ได้สามารถนำมาช่วยเหลือผู้ป่วยอย่าง
ครับ
อาคารนี้ที่เรานั่งกันอยู่ค่ะ1 ปีก็ผู้ป่วย2 ล้านคน
เยอะมาก
ใช่ 2 ล้านวิสิตต่อปี
นะฮะ อย่างของที่ระลึกที่เราจะช่วยเหลือกันซื้ออย่างเงี้ยนะฮะเราสามารถซื้อผ่านช่องทางไหนได้บ้างคุณเมย์
ค่ะ ก็สามารถ walk in เข้ามาซื้อหรือซื้อผ่านเว็บไซต์ก็ได้ค่ะ
เว็บไซต์อะไรคะคุณเมย์
มีเว็บไซต์ค่ะแล้วก็อย่างตอนนี้เสื้อยืดที่ดาราทุกท่านเนี่ยใส่นะคะ
ฮะ
เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ
ครับผม
สามารถซื้อได้ค่ะคำว่าให้ไม่สิ้นสุดจะได้เป็นการให้ผู้ป่วยให้ในการสร้างหมอสร้างพยาบาลนะคะ
เนาะคือถ้าหมอเยอะพยาบาลเยอะเนี่ยเราก็สามารถช่วยเหลือผู้ป่วยได้ทันเพราะว่าผู้ป่วยแต่ละปีเนี่ยเยอะจริงๆ
ใช่ค่ะ เยอะขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะ แล้วก็อย่างอาคารใหม่ที่เราไปเปิดอย่างที่อาจารย์ปิยมิตรได้เรียนนะคะ
ครับ
ว่าตรงแถวนั้นเนี่ยก็จะมีคนของภาคตะวันออกอีก ก็กลายเป็นว่าคนก็จะเยอะขึ้นค่ะ
ครับผมนะครับเพราะฉะนั้นต้องยิ่งช่วยเหลือกันยิ่งฝากประชาสัมพันธ์กัน
ค่ะ
ฝากอะไรถึงพี่ๆสื่อมวลชนอยากให้สื่อมวลชนนี้สื่อสารอะไรไปถึงหลายๆคน
ค่ะ ก็อยากฝากพี่สื่อมวลชนนะคะ ในการเป็นสื่อกลางนะคะ ในการให้จะได้ช่วยให้โรงพยาบาล แล้วก็คนไข้ต่างๆค่ะได้รับการ สร้างแล้วก็คนไข้ได้รับการรักษาพยาบาลนะคะ จะได้พ้นจากความเจ็บป่วยได้ค่ะ
ครับผมซึ่งวันนี้ไม่ใช่มีแค่ภาพยนตร์ประชาสัมพันธ์เรื่องกระปุกรอยยิ้มนะฮะของมูลนิธิรามาธิบดีนะฮะเรายังได้รับเกียรติจากเหล่าเซเลบนะฮะดาราที่มาช่วยนะเชิญชวนนะฮะให้ทุกคนเนี่ยมาบริจาคนะฮะจากภาพยนตร์อีก4เรื่องที่จะได้ชมตอนนี้เลยครับ
ของคุณไม่ใช่แค่เพียงได้สร้างโรงพยาบาล แต่ได้ร่วมสร้างบุคลากรทางการแพทย์เพื่อรักษาผู้ป่วยอีกด้วย ร่วมบริจาคสร้างสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ 02 201 1111 คำว่าให้ไม่สิ้นสุด
เพราะสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์เป็นทั้งโรงพยาบาลและโรงเรียนแพทย์ที่จะทำให้คนไทยมีสุขภาพที่ดีขึ้น ขอเชิญร่วมบริจาคมูลนิธิรามาธิบดีโทร 02 201 1111 คำว่าให้ไม่สิ้นสุด
เพราะทุกการให้ของคุณจะช่วยให้ผู้ป่วยได้รับโอกาสในการรักษาที่ดียิ่งขึ้น ขอเชิญร่วมบริจาคสร้างสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ 02 201 1111 คำว่าให้ไม่สิ้นสุด
ถ้าไม่มีโรงพยาบาลที่ดี แพทย์ที่พร้อม หรืออุปกรณ์ที่ทันสมัย เราอาจสูญเสียคนที่รักไปให้กับชีวิต ร่วมบริจาคสร้างสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ 02 201 1111 คำว่าให้ไม่สิ้นสุด
ขอเสียงปรบมือนะฮะต้อนรับนะฮะแพทย์หญิงลลนาก้องธรณินนะฮะแพทย์หญิงเชิญค่ะ ตอนนี้เป็นแพทย์ชายไปแล้วนะฮะหมอเจี๊ยบนะฮะขอเชิญคุณพัสรันนะฮะ คุณแต้วณฐพรนะฮะ คุณภปกรณ์ไม่มานะฮะ
นั่งไหนดี
นั่งไหนดีนั่งใกล้คุณเมอร์ได้เลย เชิญครับคุณแต้วแล้วก็คุณพอชนะฮะ พูดคุยกันหน่อยนะครับคุยกับแต้วก่อนนะฮะทราบว่าแต้วเองเนี่ยเคยมารับบริการที่โรงพยาบาลรามาธิบดีด้วยเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ก็ รู้สึกว่าคุณหมอน่ารักมากค่ะคุณหมอแบบคุณหมอทั้งเด็กด้วยคุณหมอหลายท่านเด็กมากเรารู้สึกว่าอุ๊ยทำไมเด็กขนาดนี้แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยน่ารักมากๆแล้วก็ดูแลดีมากๆแล้วก็อย่างที่เห็นค่ะคนไข้เยอะอย่างนี้แทบจะทุกวัน
ครับ เนาะเมื่อกี้เราเข้ามาแล้วโอ้โหคนไข้เยอะมากอ่ะ
ใช่ ค่ะเยอะมาก
คุณหมอต้องเรียนให้จบเร็วๆ <laughs> จะได้มาช่วยเหลือคนไข้กัน
ค่ะแล้วก็เลยรู้สึกว่า เป็นการดีมากๆที่โครงการนี้เกิดขึ้นเพราะว่าก็จะทำให้เป็นการกระจายการช่วยเหลือออกไปสู่ภายนอกด้วยค่ะ
ครับ นี่ถือว่าเป็นครั้งที่สองที่แต้วมาร่วมช่วยเหลือ
ใช่ค่ะก็
ร่วมประชาสัมพันธ์ด้วย
ใช่ค่ะก็
ถูกไหมฮะ
ถือว่าเป็นเกียรติมากๆค่ะแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ได้บุญอิ่มบุญมากๆ
ฝากเชิญชวนหลายๆคนให้มาร่วมกันระดมทุนบริจาคกันดีหน่อยฮะ
ค่ะก็อย่างที่สโลแกนเลยค่ะคำว่าให้ไม่สิ้นสุดจริงๆเพราะว่าเรื่องของการ รักษาความเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะว่าก็หมายถึงชีวิตคนแล้วก็
ครับ
เรื่องของการกระจายความช่วยเหลือออกไปก็ยังต้องการความช่วยเหลืออีกเยอะมากๆเพราะฉะนั้นค่ะคำว่าให้ไม่สิ้นสุดยังไงก็รบกวนพี่ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคกันเยอะๆนะคะ
เนอะ ใช่แล้วต้องฝากคำพูดเหล่านี้นะฮะให้พี่ๆสื่อช่วยกันแชร์ด้วยนะฮะจะได้รับรู้ไปถึงหลายๆคนที่บางทีเขายังไม่ทราบเลยว่าเรากำลังลงทุนกันอยู่เนาะนะฮะคุณพอสครับนี่เป็นครั้งแรกเลย
อันนี้ครั้งแรกครับครั้งแรก
รู้สึกยังไงบ้าง
โหต้องบอกว่าเป็นเกียรติดีใจมากๆนะครับก็
ครับ
เรานี่ทำงานเยอะนะแต่พอรู้ว่าติดต่อมาให้มาร่วมถ่าย โฆษณาประชาสัมพันธ์ก็
ครับ
จัดคิวมาเลยเพื่อให้ถ่ายเลยนะฮะ
ต้องเลยเนาะ
ต้องเลยนะฮะอยากทำบุญมากๆถือว่าทำบุญด้วยก็เป็นการ ต่อลมหายใจให้ผู้ป่วยด้วยนะครับสำคัญมาก
ใช่อีกเป็นหลายหลายหลายล้านคนอ่ะ
หลายๆล้านคนครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่เราทราบกันว่าคือต้องระดมทุนเป็นหมื่นล้านอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
หมื่นล้าน
ยังอีกประมาณ 4,000 ล้าน
เยอะนะ
เยอะมาก
เยอะไหมคุณหมอ <laughs> เยอะนะ
เยอะแต่ว่าถ้าคนไทยทุกคนช่วยกันนะมันก็นิดเดียว
อ่ะใช่ มันได้แน่นอนอ่ะคุณพอสฝากเชิญชวนหน่อย
ครับผมได้แน่นอน ครับยังไงก็อยากให้มาช่วยกันเยอะๆนะครับก็ถือว่าเป็นการ ต่อลมหายใจให้ผู้ป่วยด้วยนะครับคำว่าให้ไม่สิ้นสุดนะครับผมยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ หมอเจี๊ยบ หมอเป็นหมอที่นี่ด้วยนี่
สวัสดีค่ะ เพิ่งอยู่เวรเมื่อคืนยังไม่ได้นอนเลยค่ะ
นี่ไงโถเป็นไงบ้างเคย
เป็นไงง่วงค่ะ
มี
ตอนนี้ง่วง เป็นไงง่วงมาก
<laughs> เมื่อกี้คือแบบว่า
จะคลานมาอยู่แล้ว
ให้ลงมาจากข้างบนเลย
ไม่อยู่เวรลงห้องฉุกเฉิน
ตรงนู้นเลยนะฮะให้หมอเจี๊ยบเนี่ยเล่าประสบการณ์ที่ประทับใจในการรักษาผู้ป่วยหน่อย
ก็คือตามจริงเราก็ประทับใจทุกเคสนะคะ ที่ได้ช่วยชีวิตคน แต่ว่าอย่างที่ทราบกันว่า
ครับ
สาธารณสุขเมืองไทยเนี่ยมันก็มีความที่ยังไม่เพียงพอสำหรับคนไทยทั้งประเทศอยู่แล้ว อย่างเช่นห้องฉุกเฉินที่อยู่เนี่ย
ครับ
เมื่อคืนก็เข้ามาในห้องที่กู้ชีพระดับแบบระดับ2ระดับ1เนี่ยเยอะมาก
โอ้โห
แต่ก็คือยังไม่มีที่ไปกันก็ต้องนอนกันอยู่ในห้องฉุกเฉินทำให้เกิดปัญหาแออัดในห้องฉุกเฉิน
ครับ
การที่เรากระจายการที่ไปตามที่ต่างๆให้เพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็จะได้เข้าถึงประชาชนมากขึ้นจะได้ลดปัญหาแออัด
ครับ
ในกลุ่มสถาบันการแพทย์อย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีเพราะไม่งั้นคนต่างจังหวัดต่างๆที่ก็แห่กันมาที่รามาธิบดีที่นี้ที่เดียวซึ่งเราก็มีทรัพยากรที่จำกัดเพราะฉะนั้นการที่มีสถาบันจักรีนฤบดินทร์เนี่ยจะว่ามันก็จะช่วยได้มากขึ้น
ครับ รู้สึกไงบ้างที่ได้มีส่วนร่วม ในครั้งนี้
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้เป็นหนึ่งในโครงการนี้ที่ได้มาช่วยเป็นหนึ่งในกระบอกเสียงว่าเรามีการรับบริจาคนะเพราะว่าอีกหน่อยเนี่ยก็จะผลิตทั้งแพทย์อย่างเจ๊ก็เป็นนักเรียนของรามาตั้งแต่เป็นนักศึกษาแพทย์จนกระทั่งเรียนแพทย์เฉพาะทางเป็นหมอฉุกเฉินก็ยังเรียนที่นี่อยู่
ครับ
ก็อย่างนี้ค่ะก็จะผลิตแพทย์อย่างนี้ออกมาเพื่อช่วยเหลือสังคมรวมทั้งช่วยเหลือผู้ป่วยที่อยู่ตาม
ต่างจังหวัดด้วย
ปริมณฑลต่างจังหวัดอีกมากมายก็ช่วยๆกันนะคะ
เนาะ เชิญชวนหน่อยฮะให้มาร่วมกันบริจาค
เมื่อกี้ไม่เชิญชวน
ให้มาร่วมกันบริจาค
ก็เชิญชวนเมื่อกี้บอกขาดอีก 4,000 ล้านใช่ไหมคะก็นี่เดี๋ยวพี่เอกพันล้าน
4,000 ล้านเอง เนี่ย โอ้โห
คุณแต้วอีกพันล้าน
ถ้า 2,000 ล้านอ่ะพอด1,000
ตาย
ล้าน
เดี๋ยวจะลงแรงแทน
นี่ฉันมีล้านตรงนี้เอาไปก่อนได้ไหมฮะ
ยังไม่ล้านยังไม่ล้าน
เกือบแล้ว
เกือบก็ไปอีก2 ล้าน
ไม่คือคนไทยทุกคนต้องช่วยกัน ถ้าเราคนเดียวเราไม่ไหวจริง
ใช่ใช่
ใช่อาจจะดูเยอะ
ใช่
ใช่ไหมแต้ว
แต่ว่าถ้าเราช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยแต่ว่า4,000 ล้านแบบแป๊บเดียว
แป๊บเดียวจริง
ได้แน่นอนนะครับ
ประเทศไทยมีกี่70 ล้านคน70 ล้านคนคูณเข้าไปคนละเท่าไหร่พูดสิ
คนละบาท
ลำบาก
ไม่พอ
เดี๋ยวก็ได้แค่ 70 เองนะ
ไม่พอไม่พอ
คนละบาทไม่พอ
มากกว่านั้นนิดนึง
ค่อยๆไง ของที่ระลึกก็มี
เดี๋ยวก็มีคนใจบุญเวลาประกาศทีนึงมันจะมี
10 ล้านอ่ะ
ชอบมีแบบผู้ใจบุญนะแบบทีนึง100 ล้าน10 ล้านเดี๋ยวก็มาขอให้เราเป็นฐานเป็นสื่อประกาศให้พวกเขาเหล่านั้นรู้
ใช่ คือเราช่วยได้แค่ไหนแค่นั้นใครสามารถช่วยประชาสัมพันธ์ได้ช่วยเลยนั้นถือว่าเราก็ได้ช่วยแล้วเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะฮะคุณว่าของที่ระลึกเรามีอะไรบ้างฮะมีหมวกมีอะไรบ้างฮะ
ค่ะก็มีเสื้อนะคะ เสื้อคำว่าให้ไม่สิ้นสุดนะคะ มีหมวก มีกระเป๋า มีทุกอย่างค่ะที่สามารถนำมาใช้ได้ค่ะ
ครับสุดท้ายฝากถึงโครงการนี้หน่อย
ค่ะ ก็อยากฝากเชิญชวนนะคะ คนไทยมาร่วมทำบุญเพื่อช่วยคนไทยด้วยกันนะคะ
ครับ
คงไม่มีการให้อะไรที่ยิ่งใหญ่มากกว่าการให้ชีวิตค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำคัญมากประโยชน์สุดท้ายนี้นะครับปรบมือนะฮะ การให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้ชีวิตนั่นเองนะครับตอนนี้เดี๋ยวมาถ่ายภาพร่วมกันดีกว่านะฮะขอเรียนเชิญนายแพทย์ปิยมิตรศรีธราบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็พวกเรานะฮะอยู่บนเวทีอยู่แล้วเรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกันนะครับ ยืนก็ได้ครับ นะครับ ถ่ายภาพรวมกันหน่อยนะครับเดี๋ยวหลบให้ก็ได้
ขอกล้องนี้หน่อยนะครับ หนึ่งสองสามครับ อีกทีนะครับ หนึ่งสองสามครับผมขอบคุณครับ
ครับตรงนี้ครับ ครับครับ